ผมรู้แล้วว่าเราลืมคุยเรื่องอะไร เกมใหม่ คืออย่างนี้ครับทุกคนก็คือเรื่องมันเกิดที่ว่า วันหนึ่งเนี่ยผมไปเลื่อน feed มาแล้วผมดันไปเจอเกมเกมหนึ่งแล้วมันสะดุดตามากๆ มันมีเกมใหม่มาที่จะออกมาในปีเดียวกันกับ GTA 6 และก็ Monster Hunter Wilds นะผมซึ่งแน่นอนว่า ผมน่าสนใจอีกแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกราฟิกมันเหมือนเกม Cuphead อะครับผม โดยที่ว่าเกมนี้มันมีชื่อว่า Mouse นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูก่อนแบบภาพตัวอย่างนะครับผม นี่ครับ เนี่ยครับนี่ ไม่มีเสียงด้วยนะครับผมอันนี้คือแบบภาพตัวอย่าง คือเป็นเกม first person ที่ใช้กราฟิกแบบผมจะเรียกว่า old school หรือว่า vintage ดีแต่ว่าเป็นกราฟิกแบบเป็น 2D นะครับผม แล้วก็ ให้ความอารมณ์รู้สึกเหมือนตอนเล่น Doom เลย <laughs> ไม่รู้สิ ความรู้สึกผมนะ แต่นี่เนี่ยคือกราฟิกมันเป็น 2D เนี่ยเห็นปะ เนี่ย แต่อารมณ์มันจะเหมือนเป็น 2.5D ด้วยมั้ง เนี่ยเห็นไหมทุกคนดู อันนี้ชื่อเกม The Mouse นะครับผม เป็นเกมที่จะออกมาในปีเดียวกับที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือ GTA 6 กับMon Hun Y เราก็มารอดูกันว่าเกมมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม แต่อันนี้มันไม่เกี่ยวได้เหี้ย <laughs> เดี๋ยว
จริงพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นครับ
ใช่ แต่ว่าเกมมันน่าเล่นนะ ส่วนตัวคือมันน่าเล่น แล้วก็นี่ครับมีข่าวประกาศด้วย Mouse แล้วผม FPS ด้วยภาพสไตล์ art แบบคลาสสิกดิสนีย์ได้ปล่อย trailer ออกมานะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ นะผม <laughs> เมื่อฝ่ายกราฟิกไม่มีคนลงสีมีแต่คนวาด what the fuck พี่อะไรวะน่ะ โดยค่ายเกมนะผมสตูดิโอเกมที่สร้างในรอบนี้คือ Fumi Games นะผม จริงๆแล้วถ้าเกิดเห็นกราฟิกอ่ะผมนึกถึงมิกกี้เมาส์แต่ว่าพอมาดูแบบพวก gameplay อะไรเงี้ย ด้วยความที่ว่าไองาน art แบบเนี้ยมันทำให้นึกถึง ไอเนี้ยมันทำให้นึกถึงไอ Fallout แต่ Fallout มันเป็นเกมโลกแตกไงแต่ว่าที่กำลังจะพูดถึงหมายถึงแบบพวกเพลงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันอันนั้นมันเป็นยุค50นี่หว่าสไตล์ art มันจะเป็นยุค50 60อะประมาณนั้นอะ เกมจริงมันจะขาวดำเปล่า คือ ไอที่โชว์ในเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น trailer แล้วมันในข้างหน้ามันเขียนว่าเป็นกำลัง early game อยู่อะเป็นกำลังช่วงพัฒนาอยู่อะ ถ้ามันมีภาพสี ถ้าเป็นภาพสีนะ พี่ว่ามันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนเกมเนี่ยไม่มันจะเหมือนการ์ตูนในการ์ตูน Fallout อ่ะมันจะออกสไตล์นั้นอ่ะเดี๋ยว
Of working with others. You are completely prepared for the world above with exciting new social skills. As a hand-picked resident of Vault 76, it is your duty to carefully review your Vault-Tec provided films yearly to
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเกม The Mouse มันลงสีอะงาน art งาน art ที่ออกมามันจะเป็นทรงประมาณนี้แหละ เนี่ย
You've now gained the unique
แล้วก็มันจะมีความเป็นการ์ตูนแบบ ในแบบยุคนั้นๆด้วยซึ่งนี่ชอบเหมือนกันจริงอย่างที่เอฟิลบอกคือมันน่าเล่นมากมันน่าเล่นจริงๆนะมันน่าเล่นจริงๆด้วยสำหรับ The Mouse เพราะงั้นก็ใครที่รอนะครับผม ออกจากกรมเราได้เจอกัน นะครับผมเพราะว่ามันเกมออก2025ผมออกจากกรมปลายเดือนปลายปี2024เพราะงั้นยังไงก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับช่อง Pompurin ที่จะเล่นเกมแนวนี้นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ช่องนี้ตอนนี้ช่องผมกำลังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือว่า ช่องผมตอนนี้ Hotline Miami 2 ลงคลิปไม่ได้เดี๋ยวต้องอัดใหม่ เดี๋ยวต้องอัดคลิปใหม่นะครับผม คือตอนนี้เราจะลอง ไปทางด้านอัดคลิปบ้างคืออยากลองไปลงโฟกัสกับอัดคลิปบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าจะทิ้ง stream นะแต่คือยัง stream อยู่แต่เพียงแต่ว่าจะไปโฟกัสเรื่องการทำคลิปดูบ้าง ทำคลิป นะผม